ค่ะวันนี้ วันหยุดแล้วน่าจะเป็นวันดีด้วยค่ะเป็นวันอาทิตย์ด้วย แล้วตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย วันนี้จะมาปลูกต้นกันเกราหรือที่เรารู้จักคือเป็นต้นมันปลา เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์ดอกหอมมากเมื่อวานไปโรงเรียนท่าตูมสนิทราช ก็เลย เกิดแรงบันดาลใจอยากจะปลูกไว้บริเวณบ้าน พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณเกือบไร่หนึ่งถมที่ไว้ว่าจะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง ใจไหมคะ มีบ้านหลายหลังมาก <laughs> ไม่รู้จะสร้างไว้ให้ใครอยู่ ก็กะว่าจะทำบ้านหลังเล็ก ๆ ไว้พักผ่อนอยู่ที่สวน วันนี้ก็ มีคุณตาสมหวังมาช่วยปลูกด้วย แล้วซื้อมา9 ต้นก็จะปลูกไว้บริเวณบ้าน เขาบอกกลิ่นหอมไหมแต่ตอนกลางวันกลิ่นหอมตอนกลางคืนจะขนาดไหนเนี่ยค่ะ ต้นมันปลานะคะ ซื้อมา3 ต้น100เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะ ปกติถุงเวลาเราซื้อมาจากร้านก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเราปกติทุกคนปลูกต้นไม้ ทำกันยังไงคะเวลาจัดการถุง เวลาจะเอาต้นไม้ปลูกลง ก็คือมีวิธีง่าย เราไม่อยากให้รากมันพัง เราก็จะตัด แล้วใช้มีดหรือกรรไกรนะคะ ก็พยายาม
ต้นนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
จัดการแบ่งถุง
ใส่ปุ๋ยยัง
ใส่แล้วค่ะ อันนี้ใส่ปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยรองพื้นเป็นสูตร 15 15 ตราหัววัวนะคะ กระสอบละ 1,450 บาท
ไม่ทำนาแล้วที
มีความรู้สึกว่าปีนี้ปุ๋ยแพงมาก
ว่าจะเอาหญ้าไปหว่านที่นาให้ควาย <laughs> หว่านข้าว
<laughs> ค่ะ
มันแพง
ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็ต้องมีอุปกรณ์แบบพวกมีดคัตเตอร์กรรไกรมาเวลาปลูกต้นไม้แล้วเราก็ค่อยเลาะออกกลัวรากมันพังนะคะ นี่ไงคะได้แล้วค่ะ เวลาเราปลูกต้นไม้เราจะปลูกหันไปทางทิศตะวันออกน้อยนึงนะคะเพราะว่าจะได้ให้เขาต้องหันดูใบด้วยนะคะ ใบของเขาอ่ะใบต้นไม้แต่ละต้นที่เราปลูกในสวนเราเราก็จะให้ ด้านใบอ่ะ ด้านหน้าของใบหันไปทางทิศตะวันออกเพื่อรับแสงนะคะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆเราปลูกไว้เดี๋ยว ว่างเราจะมาใส่ปุ๋ยคอก อีกรอบนึง ก็ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็จะมาอยู่ที่สวนเนี่ยค่ะก็มีแค่3 ไร่ ก็ยังทำยังไม่ครบเลยทำเตรียมเกษียณเหลืออีก10 ปี เนี่ยค่ะเป็นไงคะก็จะปลูกประมาณนี้นะคะก็ พยายามหันทางปากใบไปทางทิศตะวันออกเพื่อรับแสงค่ะนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับของการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเลยว่าเราต้องหันใบหรือหันข้างที่ต้องการสังเคราะห์แสงไปทางทิศตะวันออกนั่นเองเนี่ยค่ะเราปลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอดูว่า มันจะรอดหรือมันจะเป็นยังไงหรือมันจะอยู่หรือมันจะไป <laughs> ตาสมหวังมือเย็นตาสมหวังปลูกไม้ทุกชนิดในสวนเนี่ยตาช่วยปลูกก็ โตทุกต้นนะคะส่วนอมรรัตน์นะคะทุเรียน มองเทง <laughs> โอเคค่ะ